รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลเช่นเคยนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 21 มกราคมนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับเมื่อวานนี้ ผมได้เชิญคณะบุคคล คณะใหญ่มาคณะหนึ่งนะครับ มาที่จังหวัดอุบลราชธานี มาเพื่อขับเคลื่อน ความร่วมมือในการสร้างการเรียนรู้ให้เด็กและเยาวชน ให้รู้เท่าทัน เรื่องของสื่อออนไลน์นะครับ ซึ่ง คณะบุคคลที่ว่านี้ <coughs> ก็นำโดย ดร.ธีรารัตน์ พันทวี วงศ์ธนอเนกนะครับ ท่านเป็น นายกสมาคมวิทยุ และสื่อเพื่อเด็กและเยาวชนอยู่ที่กรุงเทพนะครับ มาพร้อมกับคณะใหญ่ ที่มีทั้ง คุณหมอประทีปธนกิจเจริญนะครับเป็น เลขาธิการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ แล้วก็มีประธานคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขตสุขภาพที่10มีประธานสมัชชาสุขภาพ จังหวัดอุบล มีสมาคม สื่อมวลชนจังหวัดอุบล สมาคมฟ้าสีลุงแห่งประเทศไทยจังหวัดอุบล สภาเด็กและเยาวชนของจังหวัดอุบล ก็อีกหลายๆส่วนด้วยกันนะครับที่เป็น เครือข่ายที่ทำงานด้านเด็กและเยาวชน อยู่ในทั้งระดับประเทศแล้วก็ของระดับจังหวัดของเรานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นได้รับความ เมตตาจาก พระเทพวราจารย์นะครับเจ้าคณะจังหวัด ที่ ให้ความเมตตาในการเข้ามาร่วมในการพูดคุย รับฟังข้อมูลดังกล่าวด้วยนะครับ คณะนี้เนี่ยที่ ผมได้มีโอกาสได้พูดคุย กับหัวหน้าคณะก็คือดร.ธีรารัตน์เนี่ยมาก่อนหน้านี้นะครับว่า ที่ กรุงเทพที่สมาคมวิทยุและสื่อเพื่อเด็กและเยาวชน เขาได้จัดทำโครงการร่วมกับวุฒิสภา ในการที่จะ ให้ข้อมูลหรือ รณรงค์เพื่อให้เด็กและเยาวชนเนี่ย รู้เท่าทันสื่อออนไลน์นะครับซึ่ง ขณะนี้ก็ ถือว่าเป็นสถานการณ์ปัจจุบัน ที่โลกออนไลน์เนี่ยมีเป็นปัจจัยสำคัญนะครับในการ ดำรงชีวิตในปัจจุบันเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงการระบาดของโรคโควิด -19 เนี่ยครับก็ทำให้ ผู้คนเนี่ยลดการเดินทางลง หันมาใช้ สื่อออนไลน์กันมากขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็มี งาน สำรวจมานะครับงานวิจัยสำรวจมาว่า ประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยครับ ประชากรของประเทศไทยเนี่ย ทั้ง70ล้านคนโดยตัวเลขกลมๆเนี่ยครับ ใช้เวลาเฉลี่ย ในการเข้าใช้อินเทอร์เน็ตนะครับหรือสื่อออนไลน์เนี่ย วันหนึ่งเฉลี่ยประมาณ8ชั่วโมง ก็ถือว่าเป็น จำนวนชั่วโมงที่เยอะนะครับในการเล่นอินเทอร์เน็ตหรือในการเล่นสื่อออนไลน์ โดยเฉลี่ยค่าของ ทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยมันตกประมาณสัก เขาใช้อินเทอร์เน็ตกันประมาณ6ชั่วโมงกว่าๆเกือบๆ7ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ของเรา ใช้8ชั่วโมงต่อวันนะครับก็เรียกว่าใช้มากกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศทุกประเทศในโลกนี้เลยนะครับ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าประเทศไทยเนี่ย สื่อออนไลน์นี่จะมีอิทธิพลค่อนข้างมากนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีทั้งการเข้าใช้แพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็น Google Facebook YouTube ต่างๆเนี่ย ก็มีการเข้าใช้งานกันมากที่สุดใน บรรดา แพลตฟอร์มต่างๆที่มี ให้เลือกใช้กันอยู่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของในเด็กและเยาวชนเนี่ยแหละครับที่ปัจจุบันเนี่ย จะมีการใช้สื่อออนไลน์ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงโควิดการเรียนออนไลน์เนี่ยก็ทำให้เด็กต้องเข้าถึงมากขึ้นอีก ปัจจุบันเนี่ย ชีวิตการดำเนินชีวิตของผู้คนทั่วไปรวมถึงเด็กและเยาวชนด้วยเนี่ยนะครับ เขาอยากได้อะไรอยากรู้อะไร เขาเข้าอินเทอร์เน็ตมีโทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ยครับก็เข้าไปได้หมดเลย ทั้งเรื่องของการหาความรู้นะครับ เรื่องของการเรียนรู้ต่างๆ เรื่องของการพูดคุยนะครับ เรื่องของการซื้อข้าวซื้อของซื้ออาหาร แม้กระทั่งดูหนังฟังเพลงเล่นเกมต่างๆเนี่ย ก็เข้าไปได้หมดเลยนะครับด้วยสื่อออนไลน์ ดังนั้นจึงไม่แปลกใจนะครับว่า วันหนึ่ง8 ชั่วโมงเนี่ย ทำไมถึงนั่ง อยู่กับสื่อออนไลน์นั้นได้นะครับ ทำให้การพบปะ คนในสังคมเนี่ยก็น้อยลงนะครับอยู่ในโลกเสมือนจริงมากขึ้น เขาก็วิเคราะห์กันนะครับว่าการที่ใช้สื่อออนไลน์มากๆเนี่ย อาจทำให้มีพฤติกรรมเสี่ยงในโลกออนไลน์ต่างๆมากมายโดยเฉพาะในเด็กและเยาวชนนะครับเช่น จะเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพนะครับในการหลอกลวง ในการที่จะถูกละเมิดต่างๆนะครับ การทำร้ายกันการด่าว่ากันการท้าทายกันการกลั่นแกล้งกันเป็นต้น ก็จะอยู่ในโลกเหล่านี้ทั้งหมดเลย แล้วก็ ที่สำคัญครับมีผลสำรวจว่า เด็กเยาวชนไทยเนี่ย ส่วนใหญ่เลยนะครับ 70-80% เนี่ย เชื่อมั่นใน สื่อออนไลน์ว่าจะช่วยแก้ปัญหาให้เขาหรือว่าเพื่อนของเขาได้ แล้วก็ ในการ ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงอย่างที่ว่าถูกหลอกลวงบ้างถูกกลั่นแกล้งถูก ต่อว่าถูกว่ากันบ้างเนี่ยถูกล้อเลียนบ้างเนี่ย เขาบอกว่าเด็กเกือบครึ่งนะครับที่โดนล้อเลียนโดนหลอกเหล่านี้เนี่ย ไม่ได้บอกกับผู้ใหญ่ ไม่ได้บอกใครเรื่องนี้นะครับก็เก็บไว้คนเดียว ก็มีข่าวอยู่บ่อยๆนะครับว่าเด็กโดน ล้อเลียนโดนด่าโดนว่าโดนตำหนิอะไรต่างๆโดนเพื่อน ลุมมา กลั่นแกล้งลุมมาด่าว่ากันเนี่ยจนกระทั่งเด็กคนนี้ไม่มีทางออก ก็ไม่ได้ปรึกษาใคร สุดท้ายก็ไปลงท้ายที่ทำร้ายตัวเองนะครับอันนี้ก็เป็น สาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้ด้วย แล้วก็ประกอบกับปัจจุบัน ผู้ปกครองส่วนใหญ่เนี่ยเริ่ม เด็ก 2-3 ขวบนี่ก็เริ่มให้อยู่กับ สื่อออนไลน์แล้วนะครับเล่นเกมบ้างเล่นอะไรต่ออะไรดูอินเทอร์เน็ตบ้าง ดูการ์ตูนดูอะไรอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับเขาเริ่มใช้เป็นแล้วตั้งแต่ 2-3 ขวบ เนี่ยครับ ก็จะทำให้ การใช้เวลา เหล่านี้เนี่ยก็จะมีมากขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็มีการประเมินว่าเนื้อหาของสื่อต่างๆทางออนไลน์เนี่ยยังมีช่องว่างนะครับ ในการที่จะเสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์เชิงบวก ให้กับเด็กและเยาวชน ก็ทำให้ เด็กและเยาวชนเนี่ย ขาดประสบการณ์ครับได้แต่ดูได้แต่อ่าน ในสิ่งที่เขาทำให้นะครับ อาจจะไม่รอบด้านแล้วก็เนื้อหาสาระต่างๆก็อาจจะมีช่องว่างในการเสริมสร้างความคิดอยู่ ทำให้เกิดการสมาธิสั้นนะครับ การควบคุมอารมณ์เนี่ยก็ทำไม่ได้ มีอาการซึมเศร้านะครับรวมถึงการดำเนินชีวิตเนี่ยก็เป็นปัญหาไปหมดเลยนะครับ ดังนั้นนี่คือปัญหาที่เป็นปัญหาค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็เลยว่าอย่างยิ่งเรื่องการใช้สื่อออนไลน์ก็จะมีเพิ่มมากขึ้นทุกวัน แล้วก็จะลุกลามลงไปในตั้งแต่เด็ก2 ขวบ 3 ขวบนี่ก็ต้องเริ่มใช้กันแล้ว นะครับ ดังนั้นกลุ่มคณะบุคคลนี้แหละครับที่เขามองเห็นปัญหาแล้วก็มีจากการศึกษาวิจัยต่างๆเนี่ยก็ สะท้อนถึงปัญหานี้ขึ้นมา โครงการนี้จึงเป็นโครงการที่ทางสมาคมสื่อ ของเด็กและเยาวชนเนี่ยเขาก็ มีความคิดว่าถ้า จะขับเคลื่อนในเรื่องของการสร้างความตระหนัก ในเรื่องความสำคัญในเรื่องของการสร้างให้รู้ ให้เด็กและเยาวชนเนี่ยรู้เท่าทันสื่อเนี่ย จะเป็นเรื่องที่จะเป็นประโยชน์นะครับจะเป็นภูมิคุ้มกันให้เด็กๆด้วย รวมถึงการให้รู้เรื่องกฎบัตรกฎหมายด้วยนะครับเพราะบางที การเข้าไป ใส่ร้ายใครใน โลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยหรือโลกออนไลน์เนี่ย หรือการไป ต่อว่าหรือ ใช้คำรุนแรงต่างๆเหล่านี้ก็เป็นความผิดทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเด็กได้รู้ได้ศึกษาเรื่องเหล่านี้แล้วให้ความรู้เขาเหล่านี้ควบคู่ไปด้วยเนี่ย การยับยั้งชั่งใจในการที่จะทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะน้อยลง นะครับ การควบคุม อารมณ์ก็จะ น่าจะทำได้ดีขึ้นเพราะว่าเล็งเห็นถึงแล้วว่าทำไป จะมีโทษมีทันทำนองนี้นะครับ บางคนก็ทำไปโดยไม่รู้อย่างที่ว่านะครับ โครงการนี้จึงเป็นการยกระดับ เรื่องของการสร้างความตระหนักเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อออนไลน์ แล้วก็จะยกระดับให้เป็นวาระของจังหวัดนะครับ ผม ได้พูดคุยกับคณะนี้มาก่อนหน้านี้ก็มีความสนใจเรื่องนี้ครับที่เห็นว่า บ้านเรา ก็มีสถานศึกษามีเยาวชนนะครับมีเด็ก แล้วก็ถือว่าเป็นจังหวัดขนาดใหญ่ ที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องดังกล่าว ดังนั้นถ้าเรามีการ ร่วมไม้ร่วมมือกันในหลายๆหน่วยงานนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย หน่วยงานราชการหรือองค์กรต่างๆก็มีการทำงานด้านนี้กันอยู่ เป็นประจำอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเขาก็มีโครงการสื่อสร้างสรรค์ปลอดภัยเป็นการอบรมอะไรต่างๆอยู่โดยตลอดนะครับ ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับก็มีการจัด อบรมทักษะการสื่อสารแก่เด็กๆแก่นักศึกษานะครับ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขาก็มีการพัฒนาเด็กและเยาวชนเพื่อป้องกันการติดเกมพนันออนไลน์ ทางศึกษาธิการจังหวัดก็มีการอบรมพลเมืองดิจิตอลอะไรอย่างไงเป็นต้นนะครับก็มีการทำงานกันอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการทำงานแบบตามที่ หน่วยงานเขามีภารกิจนะครับ ยังไม่ได้มาเคยมานั่งพูดคุยกันให้เห็นปัญหาร่วมกันแล้วก็วางแผนร่วมกันแล้วก็ใช้ ภารกิจต่างๆเนี่ยลงไปทำงานให้เกิดความครอบคลุมมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อวานนี้แหละครับก็เป็นวันแรกที่ได้ นำเอาข้อมูลต่างๆมานั่งพูดคุยกัน โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆก็ให้ข้อมูลที่มีความสำคัญนะครับทำให้หน่วยงานต่างๆก็เห็นถึง ประโยชน์แล้วก็เห็นถึง ความสำคัญในการที่จะ เผยแพร่เรื่องนี้ออกไป สร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กและเยาวชนนะครับ อาจจะต้องใช้กลไกหรือ <clears throat> วิธีการ หรือสร้างเครื่องมือต่างๆหลายๆอย่างด้วยกันนะครับ โดย จะทำให้เด็กเหล่านี้เนี่ยเข้าถึงให้ได้มากที่สุดนะครับนี่คือสิ่งที่ น่าจะ มีการพูดคุยกันภายในเดือนหน้านี่แหละครับน่าจะต้องมีการ มารวมกันเพื่อประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันในภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐบาล ส่วนราชการนะครับภาคเอกชนภาคสถานศึกษา แล้วก็ภาคเครือข่าย ทางเอกชนด้วยนะครับ รวมถึง ลูกๆหลานๆเราด้วยที่จะต้องเข้ามาเป็น ตัวแทนร่วมกันนะครับในการประกาศเจตนารมณ์แล้วจากนั้นก็จะได้ทำงานร่วมกันนะครับในการที่จะขับเคลื่อน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันตัวนี้ คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าสื่อออนไลน์มีประโยชน์ มากกว่ามีโทษนะครับ ถ้าเราใช้ให้เป็นนะครับแล้วก็รู้เท่าทันนะครับนี่คือ สิ่งสำคัญ แล้วก็เรา ทางในที่ประชุมเมื่อวานนี้ก็มีการสรุปกันนะครับว่า เราทุกคนขณะนี้เนี่ยก็คงต้องร่วมไม้ร่วมมือกันเพื่อที่จะสร้างให้ จังหวัดอุบลของเราเนี่ยเป็นเมืองน่าอยู่ สำหรับคนทุกวัยนะครับสำหรับคนทุกวัย โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ สรุปได้จากการประชุมกันเมื่อวานนี้โดยคณะที่ ท่านผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆที่ ท่านเดินทางมา จากกรุงเทพเลยนะครับมาร่วม ในการขับเคลื่อนในการประชุมครั้งแรก แล้วก็จะมีการวางแผนการทำงานร่วมกันนะครับเพื่อ แก้ไขปัญหาอันนี้ต่อไปนะครับวันนี้ก็เลยนำเรื่องนี้มา เล่าให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันนะครับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง พ่อแม่พี่น้องก็จะได้ ดูแลเรื่อง ลูกๆหลานๆเราที่อยู่ในบ้านด้วย อีกทางหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้ามีโครงการนี้เข้าไปเครือข่ายหนึ่งที่ต้องใช้เนี่ยคือเครือข่ายผู้ปกครองแหละครับที่ จะต้อง ร่วมกันขับเคลื่อนแล้วก็ช่วยกัน แก้ปัญหานี้ในภาพรวมด้วยนะครับก็ฝากพ่อแม่น้องไว้ก่อนแล้วเดี๋ยว รายละเอียดก็จะได้นำมาเล่าให้กับพ่อแม่น้องได้รับทราบกัน เป็นระยะต่อไปนะครับ กลับมาเรื่องของโควิด -19 ครับ การแพร่ระบาดของเมื่อวานนี้ จำนวนผู้ป่วยเมื่อวานนี้200คนถ้วนๆครับ ก็ยังไต่ระดับยังรักษาระดับอยู่ตรงนี้แหละครับประมาณ200คนต่อวัน ผู้ป่วยที่ เกิดขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ ครึ่งหนึ่งโดยเฉลี่ยนะครับประมาณครึ่งหนึ่งหรือประมาณ 60% เนี่ย ก็จะเป็นผู้ที่ สัมผัสเสี่ยงสูงที่เรากักตัวไว้แล้ว แต่อีกประมาณ 40% เนี่ยหรือแต่ละวันเนี่ยก็ประมาณ100กว่าคนเนี่ย ประมาณเกือบๆ100คนเนี่ย ก็จะเป็นผู้ที่ยัง ไม่ได้อยู่ในการกักตัวนะครับอยู่ภายนอกนะครับยังเดิน ไปตลาดยังไปซื้อข้าวซื้อของยังไปสังคมยังไปสถานที่ต่างๆได้อยู่นะครับซึ่งก็จะเป็น จุดที่จะเป็น ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะครับในการที่จะสัมผัสคนอื่น จึงเป็นการต้องระมัดระวังกันต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตอนนี้เกิดคลัสเตอร์ที่เกิดจากการไปร่วมงานเนี่ยเยอะเลย ที่อำเภอสิรินธรเมื่อวานนี้ในผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะมีคลัสเตอร์ที่เกิดจากการไปร่วมงานศพครับ ไปรับประทานอาหารร่วมกันกับญาติคนที่มาร่วมงานนะครับแล้วก็ คง ไม่ได้ เว้นระยะห่างนะครับไม่ได้รักษาระยะห่างไม่ได้ ระมัดระวัง คงมีการพูดคุยแล้วก็ อะไรกันตอนที่รับประทานอาหารที่ตอนถอดหน้ากากนะครับ คลัสเตอร์นี้ที่อำเภอสิรินธรเนี่ยก็มี ผู้ติดเชื้อถึง22คนด้วยกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับ ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่ชี้เป้าแล้วเนี่ย200กว่าคนครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น จุดใหญ่อีกจุดหนึ่งเลยถ้า ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยเกิดติดเชื้อกัน จำนวนมากเนี่ยก็เป็นความเสี่ยงสูงอีกที่ จะทำให้จำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้น ก็ต้องกลับเรียนพ่อแม่พี่น้องแล้วครับว่าเรื่องของ การไปงานบุญงานศพ งานสังสรรค์อะไรต่างๆขณะนี้เนี่ยถ้าเป็นงานศพงานอะไรเลี่ยงไม่ได้เนี่ย ก็ไปได้ครับแต่ว่า ถ้าเลี่ยงเรื่องการรับประทานอาหารได้ก็ขอให้เลี่ยงนะครับ เลี่ยงการเปิดหน้ากากอนามัยเนี่ยขอให้เลี่ยงเลยนะครับทุกกิจกรรมการไปสังสรรค์การไป ทำสิ่งที่เป็นการรวมกลุ่มกันแล้วก็ถอดหน้ากากนะครับ งานเลี้ยงต่างๆก็ขณะนี้ก็คงงดคงเลี่ยงไว้ก่อนจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าระดับการ พบผู้ติดเชื้อวันละ200เนี่ยก็ไม่น้อยนะครับพ่อน้องครับเรายังติด1ใน10ของจังหวัดที่ มีผู้ติดเชื้อสูงที่สุดนะครับ ถึงแม้เมื่อวานนี้ตัวเลขเนี่ยเราอยู่ลำดับ10ก็ตามแต่ยังไงก็ตามก็ติด1ใน10นะครับก็ถือว่าสถานการณ์ยังวางใจไม่ได้นะครับ มาตรการวูก้านะครับ วัคซีน มาตรการเรื่องของการป้องกันตนเองครอบจักรวาลนะครับ มาตรการเรื่องของสถานประกอบการสถานที่ต่างๆต้องมี ความเข้มข้นในการ มีมาตรการในการ แพร่ป้องกันการแพร่ระบาด แล้วก็มาตรการการตรวจ ATK นะครับอันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็จังหวัด รณรงค์นะครับแล้วก็แจ้งให้กับพ่อแม่น้องได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้คงหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่ใน วันจันทร์เด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ
กรรมการหมู่บ้านเรียกสั้นๆก็คือกม. งานที่ทำทุกข้อจุดหมายที่รอก็คือชาวบ้านไม่มีสังกัดไม่มีค่าตอบแทนงานหนักยากแสนแต่ใจมุ่งมั่น ประเทศต้องมีรัฐบาล หมู่บ้านก็ต้องมีกม.ประเทศต้องมีรัฐบาล หมู่บ้านก็ต้องมีกม.